สิบ กุมภาพันธ์นี้ ที่สุดแห่งอาหารทะเลสด ผสมผสานวัฒนธรรมอาหารจีน feel เยาวราช กินช็อป ครบ จบในที่เดียว งานเริ่มเวลาบ่ายโมงถึงสองทุ่ม ภายในงานยังพบกับอาหารทะเลสดๆ เป็นๆ หลากหลายชนิด กุ้ง หอยปูปลา หลากหลายสายพันธุ์ และพิเศษสุดๆ กับโปรโมชั่นเด็ดภายในงาน หอยแมลงภู่สี่โลหนึ่งร้อยบาท หอยคางโลละ ยี่สิบห้า บาท หอยแครงโลละ เก้าสิบเก้า บาท ไม่มาไม่ได้แล้ว ถูกและดี มีที่นี่ ตลาดทะเลเยาวราชซีฟู้ด ณ สวนสุขภาพชุมชนเทศบาลอำเภอโนนสัง วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ ตลาดทะเลเยาวราชซีฟู้ด ยกกองทัพอาหารทะเลสดๆ บุกโนนสัง ณ สวนสุขภาพชุมชนเทศบาลอำเภอโนนสัง วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ ที่สุดแห่งอาหารทะเลสด ผสมผสานวัฒนธรรมอาหารจีน feel เยาวราช กินช็อป ครบ จบในที่เดียว งานเริ่มเวลาบ่ายโมงถึงสองทุ่ม ภายในงานยังพบกับอาหารทะเลสดๆ เป็นๆ หลากหลายชนิด กุ้ง หอยปูปลา หลากหลายสายพันธุ์ และพิเศษสุดๆ กับโปรโมชั่นเด็ดภายในงาน หอยแมลงภู่สี่โลหนึ่งร้อยบาท หอยคางโลละ ยี่สิบห้า บาท หอยแครงโลละ เก้าสิบเก้า บาท ไม่มาไม่ได้แล้ว ถูกและดี มีที่นี่ ตลาดทะเลเยาวราชซีฟู้ด ณ สวนสุขภาพชุมชนเทศบาลอำเภอโนนสัง วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้